ไปเลยนะอ่ะมา
ไอซ์
ตอนนี้ปัจจุบันก็คือเป็นสาวโสด
สถานะคือ
อีกครั้ง
เกิดอะไรขึ้นหลายคนตกใจเหมือนกันเนาะมันยังไม่ได้ออกมาพูดเลย
คือ แชปก็น่าจะได้พูดไปประมาณนึงแล้วแหละแต่คือของไอก็ประมาณนั้นแหละค่ะตามที่แชปพูดคือ
อืม
ทุกๆความสัมพันธ์ที่ไอมีมาตลอดคือเราก็ตั้งใจแล้วก็อยากให้มันดีในทุกๆครั้งเนาะแต่ว่า ในเมื่อถ้าสุดท้ายแล้วมันพยายามแล้วทุกคนทำดีที่สุดแล้วแต่ว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้
ค่ะ อืม
มันก็แค่ถอย
อืม
แล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆตัดสินใจ
อื
ช็อกโลกกันขนาดนั้น
ม
ต้องพูดว่าช็อกโลกเลยเหรอแม่
มันเหมือนจะสูญฝั่งกันอยู่แล้ว
คืออ่ะเราขอแก้นิดนึงค่ะก็คือหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าได้มีการขอแต่งงานกันเกิดขึ้นแล้ว
เออ
ไม่มี
อ๋อ อันนี้คือผิด
แค่มีการวางแผน
และที่ภาพที่มันเหมือนเป็นถ่ายพรีเวดดิ้งนู่นนี่นั่นคือยังไง
เออ
งานล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
คือทั้งหมดที่เคยเห็นกันไปแบบภาพชุดแต่งงานภาพคู่หรืออะไรเงี้ยค่ะเป็นการจ้างงานโดยสตูเวดดิ้ง
เออ
อืม
ต่างๆที่เมื่อเขาเห็นว่าเราเปิดตัวเราเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็อยากได้ภาพคู่ที่เอาไป
ครับ เออเออเออ ครับ
อืม
ขายได้จริง
อ่
อะไร
ไม่
า
อย่างเงี้ย
ได้วิวาห์ล่มตามข่าว
ค่ะยังไม่ได้วิวาห์ล่มเพราะว่ายังไม่มี
อ๋อ
plan และยังไม่มีการขอแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ
ครับไอพี่ขออนุญาตถามก่อนหน้านี้ไอได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องว่าที่ไอต้องดูแลครอบครัวเพราะว่าคุณพ่อป่วยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้รักครั้งนี้ของเรามันไม่ได้คุยกันหรือเปล่ามันทำให้เราเลยต้องมีปัญหาเรื่องเวลา
เออ
จะบอกว่าไงดีอ่ะ
เออไม่
คือในเรื่องของเวลาถามว่ามันมีส่วนไหมก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนสำคัญของทุกความสัมพันธ์นะคะเรื่องเวลาเนาะแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเราทั้งคู่อะทำเต็มที่แล้วคือก็พยายามปรับกันแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
แล้วคือไม่ใช่แค่ส่วนเราที่เวลาคือเวลามันไม่ตรงกันดีกว่าทั้งคู่
อืม อืม
คือเขาเองเขาก็ทำงาน
อืม
เราเองเราก็มีงานของเราแล้วเราก็ยังมีเรื่องของที่บ้าน
ค่ะ
ที่เราต้องดูแลซึ่ง เราก็เข้าใจในทุกอย่างคือด้วยความที่เหมือนแบบเราก็โตประมาณนึงแล้วอะเนาะเราก็เข้าใจว่า มันก็เป็นภาระหน้าที่ของเราแหละที่เราจะต้องดูแลโดยที่เราไม่คาดหวังอะไรเลย
อืม
เพราะว่ามันคือครอบครัวของเรา เนาะเราก็ดูแลคุณพ่อเต็มที่เพราะว่า คุณพ่อป่วยมา หลายปีแล้วล่ะ
อืม คือมันอยู่ในจุดที่ตรงนี้มันไม่สามารถปรับแก้กันได้แล้วระหว่างคู่มันก็เลยต้องถอยกันทั้งคู่เลย
คือมันก็พยายามแล้วล่ะค่ะแต่ว่า
อืม
ในเรื่องเวลามันก็สำคัญเนาะพอเหมือน เวลามันไม่ตรงกัน
อืม
เหมือนอะไรที่เคยทำที่เคยมีกิจกรรมที่เคยเจอกันที่เคยไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ยพอเวลามันเริ่มไม่ตรงกันอ่ะมันก็ห่าง
อืมไปเองค่อยๆห่างไปเรื่อย
ใช่มันเหมือนมันเป็น มันไปโดยอัตโนมัติอะแต่เหมือนพอถึงจุดหนึ่งที่เรามารู้สึกตัวว่าเฮ้ย
ๆอืม
มันห่างไปแล้วอะ เหมือนแบบเอ้ย มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
อ่า
ไม่ใช่เรื่องหมดรักอะไรแบบนี้
คือ มันไม่ ได้หมดละค่ะแต่คือมันเป็นเหมือนคือคู่เราไม่เคยทะเลาะกันเลยอย่างที่เราจะ
อืมที่จะ
อืมอืม
สัมภาษณ์มาตลอดคือเราไม่เคยทะเลาะกันเลยเนื่องจากว่าผู้ชายเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่เราเองเราก็โตประมาณนึงแล้วซึ่งเราเป็นคนที่ใจเขาใจเราเราจะเข้าใจเราจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆมันเลยทำให้เราไม่ทะเลาะกันแต่ว่า
อืม
พอในเรื่องของ เราจะเป็นคนที่ไม่เป็นไร ในทุกๆเรื่อง
อ่า
คือมันเป็นความเข้าใจที่เราก็เอ้ยอ๋อไม่ว่างทำงานอ๋อไม่ว่างเรานี่เขาไม่ว่างทำงานอะไรเงี้ยคือต่างคนต่างเข้าใจอะค่ะ
อืม อืม อืม
พอมันเข้าใจอะไอ้ก็เลยรู้สึกว่า พอมันเข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยกลายเป็น ห่างไปเองโดยที่แบบ
อ่าฮะเออ
แล้วพอเรา
โดยไม่ทราบสาเหตุ
พอมันมารู้ตัวอีกทีก็คือเหมือนแบบ เฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
ไม่เหมือนเดิมแล้วเออ
มันห่างกันไปแล้วอะแล้วเราก็มาคุยกันละ
อืม อืม
ว่าแบบเฮ้ยเราต้องคุยกันแล้วแหละมันไม่เหมือนเดิมเนาะมันต้องทำยังไงให้ดีขึ้นได้บ้างไหมอะไรเงี้ยเราก็พยายามแล้วค่ะพยายามทำให้ดีขึ้นละแต่สุดท้ายแล้วอะ
อืม อืม อืม
เหมือนมันเดินไปไกลกว่าจุดที่มัน
ที่เรา
ค่ะอืม
ใช่ตรงนั้นไปแล้วมันเลยไปแล้วอะแล้วเราก็พยายามแล้วแต่ทีนี้เราก็เลยคุยกันว่า ไม่เป็นไรเรายังมีงานเรายังมีอะไรที่ต้องทำเราก็มีภาระหน้าที่ของเราแล้วก็ ชีวิตเรามันต้องเดินไปอีกอะ ต่างคนต่างต้องมีภาระของตัวเองเราก็เป็นเพื่อนกันได้
เพราะฉะนั้นประเด็นที่มันมีข่าวออกมาว่าแบบว่ามีมือที่สามที่มันมีแบบไปพาดพิงคนอื่นเลยเนี่ยคือไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไอ้
ตอนนี้ยัง hurt อยู่ไหม
มือที่สามอะไรหรอ
เหมือนมันมีข่าวหลังจากที่ว่าเราเลิกกันแล้วมันคนก็ไป
คือ มีที่สามหรือเปล่ามีคนสงสัย
เหมือนเราไปโยงว่ามือที่สามหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราเลิกกันแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไง
อืมหลายคนตกใจ
คือสำหรับไอไม่ได้มีเรื่องมือที่สามนะคะ
ครับ
อืม
ในส่วนของเราสองคนเนาะเราก็ไม่ได้มีเรื่องมือที่สามแล้วก็เป็นการตกลงกันเองค่ะส่วน
อืม
อืม
เมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรคะ
ยัง hurt อยู่ไหมคะ
คือ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าทุกความสัมพันธ์ทุกความรักที่เกิดขึ้นอ่ะมันหวังอยากจะให้ไปถึงจุดหมายปลายทางอยู่แล้วล่ะแต่ว่าในเมื่อมันเป็นแบบเนี้ยมันก็อยู่ในจุดที่เราก็ต้องเข้าใจมันค่ะ
เสียดายไหมไอเพราะว่าคบกันมาตั้งหลายปี
เสียดาย
อืม
ยังมี
ก็
เรื่องของธุรกิจด้วยครับว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็น
อย่าง
ก็ยัง
ยังไงต่อไป
นี้มันยังไงต่ออนาคต
คืออย่างที่บอกอะค่ะมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราอยู่ใน วัยที่มีวุฒิภาวะ
อืม
ทั้งคู่เนาะมันก็เลยทำให้เราคุยกันได้ว่าแบบ งานก็คือส่วนงานเราก็ทำงานส่วนเรื่องความสัมพันธ์เราจากที่เป็นแฟนเราก็แค่ถอยมาเป็นเพื่อน
อืม
เราทุกวันนี้ก็เจอหน้ากันได้คุยกันได้
เจอได้คุยได้ค่ะทุกวันนี้ก็ยังมีคุยงานไลน์คุยงานหรืออะไรกันก็มีค่ะก็ปกติ
อืม
มีใครเป็นกาวใจไหมไอสำหรับคู่เราเพราะว่าหลายๆคนเสียดายกับคู่เราเหมือนกัน
ก็ มีใครเป็นกาวใจไหมหรอ ต้องบอกว่าเราแบบ เราคุยกันด้วยตัวเราเองมากกว่าว่าแบบ มันไปถึงจุดที่เรามันไปต่อไม่ได้จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเองเราก็พยายามเป็นกาวให้กันเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็อยู่ในจุดที่
เออ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันพอมันรู้ตัวอีกทีคือมันแบบ
ไปแล้ว
ห่างค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอพยายามคุยกัน บวกกับ หน้าที่หรือภาระในจุดที่เราห่างกันไปแล้วมันเยอะไปแล้วอ่ะมันก็เลยยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เป็นเหมือนเดิมโอเค
โอกาสจะกลับมาคุยกันมาคบกันอีกรอบในอนาคตมันมีมากน้อยแค่ไหน
คือเราคุยกันณวันนั้นเราคุยกันแล้วว่าแบบณตอนนี้ณวันนี้เป็นแบบนี้ดีที่สุดเรื่องอนาคตให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันเป็นเพื่อนกันได้เนาะทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาดีขึ้นไหมเพราะว่าดูตอนนั้นแชปเองก็เหมือนสภาพจิตใจแบบ
อืม
แย่ทั้งคู่นะเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกค่ะว่าแบบ มันไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วอ่ะเราก็ตั้งใจจริงๆที่จะ
อืม
เก็บเงินทำงานแบบอยากแต่งงานหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่เราก็อยากทำอยากให้มันไปถึงจุดนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันไปไม่ถึงอ่ะมันก็มีความเสียใจมันก็มีความเฟลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เพราะตอนนี้เหมือนทั้งคู่ว่ายังทำใจไม่ได้ตัดใจไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ อย่างที่บอกค่ะว่าเหมือนแบบเราก็ต้องทำใจแล้วก็พยายาม move on แล้วก็มีหน้าที่ภาระของเรายังมีงานต้องทำแชปเองแชปก็มีงานตอนนี้แชปก็มีหนังแชปก็ต้องแบบโปรโมทหนังแชปก็มีละครอะไรเงี้ยของไอเองก็มีงานส่วนตัวที่ต้องทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ที่ต้องโฟกัสหลักๆเลยอ่ะคือคุณพ่อ
เออ
ค่ะ
เพราะคุณพ่อก็หนัก
ตอนนี้ดูแลหัวใจตัวเองยังไงบ้าง ในแต่ละวันที่ให้มันผ่านไปได้นะคะ
คือ ไอมีครอบครัวที่ support ดีมากๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็บวกกับการทำงานที่เราก็ยังมีภาระหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบมันก็อยู่ในอะไรที่เราต้องแยกให้ออกอะไรเงี้ย
แสดงว่าความรักเราตอนนี้ก็คือขอปิดไว้ก่อน
ณตอนนี้อยู่แบบนี้ดีกว่าค่ะ
อืมโอเคเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะข
ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
อบคุณมากนะ
ไอ้เดี๋ยวขอกล้อง
ะ
คุณไอนะ
พี่นะคะภาพนิ่งนะลูกนะ